สวัสดีนะคะ วันนี้พามาทำบุญที่วัดอุโมงค์นะคะ วัดอุโมงค์ นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้อยู่ใกล้มหาลัยมช.นี่เองค่ะ วัดนี้มีความโดดเด่นนะคะ มีอุโมงค์เก่าแก่แปลกตาไม่เหมือนใครนะคะ ที่สำคัญวัดนี้มีต้นไม้ใหญ่ และร่มรื่นมากเลยค่ะ
เอเฟนไหน
นอกจากร่มรื่นแล้วไม่พอนะคะ วัดนี้เขายังมีปลา มีนกนะคะ ถ้าใครอยากทำบุญนะคะ ให้อาหารปลาอาหารนกนะคะ ที่วัดเขาก็มีนะคะ มีอาหารปลาอาหารนกให้นะคะ นกเยอะมากเลยนะคะ นกนี้เหมือนจะอยู่ที่นี่มานานมากเลยนะคะ พอเห็นคนถืออาหารมาเขาก็จะวิ่งเข้ามาขอเลยนะคะ นกก็เยอะ ปลาก็เยอะนะคะ ปลาที่นี่เขาจะไม่จับเลยนะคะ เขาจะ อย่างเช่นคนมาทำบุญแล้วเขาก็จะมาปล่อยเนาะ ปล่อยแล้วเขาก็จะไม่จับออกมาจากบ่อเนาะ ไม่เอามาฆ่ามากินเลยนะคะ วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดของเชียงใหม่นะคะ ที่ขึ้นชื่อนะคะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างจังหวัดมานะคะ ก็ชอบมาวัดนี้เนาะ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มากนะคะ ถ้าจำไม่ผิดวัดนี้สร้างมาได้ประมาณ 720 ปีนะคะ จำไม่ผิดเนาะคร่าวๆ หลังจากให้อาหารนกอาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไป ดูอุโมงค์กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่อุโมงค์นะคะ เรามาดูตรงกำแพงนี้ก่อนนะคะ เก่าแก่มาก แล้วก็มียักษ์คู่เฝ้าด้วยนะคะ ทางที่จะไปที่จุดอุโมงค์นะคะ นี่ก็คือ แผนที่เสาอโศกนี่เองนะคะ อุโมงค์อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อุโมงค์กันเนาะ อุโมงค์จะมีทางเข้าทั้งหมดข้างหน้านะคะ ทางเข้ามี3ทางนะคะ ทางข้างหลังที่ขึ้นพระธาตุมีอีก1ทาง รวมแล้วมี4ทางนะคะ ทางเข้าอุโมงค์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในอุโมงค์กันนะคะ เดินจากปากทางประตูเข้ามานะคะ ประมาณ100 เมตรก็จะเจอพระพุทธรูปนะคะ ที่ตั้งอยู่นะคะ อยู่ข้างในนะคะ นี่ก็คือประตูที่จะขึ้นไปข้างหลังนะคะ ข้างหลังนี้ก็คือประตูที่ขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ แต่ละประตูก็ทะลุหากันหมดนะคะ ประตูที่2เนาะประตูที่2ก็จะเป็น มีพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่นะคะ ที่ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ประตูที่2จุดตรงกลางนี้ก็จะสว่างกว่าจุดอื่นนะคะ เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นที่โล่งๆแล้วก็มีแสงจากพระอาทิตย์เข้ามาด้วยนะคะ ก็ดูสว่างพอสมควรค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาตรง หน้าประตูแล้วนะคะ เราก็ เดิน รวมๆแล้วทั้ง3ประตูแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ วันนี้ขอเป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ